สวัสดีค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วตุ๊กตาชวนทำไซรัปบ๊วยกันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาชวนดองเหล้าบ๊วยกันค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาสั่งบ๊วยมาทั้งหมด 5 กิโลด้วยกันนะคะ ซึ่งมันก็เยอะมากอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงมีนาคมของทุกปีเนี่ยจะเป็นฤดูของบ๊วยนะคะ เราก็จะนิยมทำไซรัปบ๊วยหรือว่าดองเหล้าบ๊วยกันช่วงนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาคัดบ๊วยกันก่อนนะคะ เราจะคัดลูกที่ดีๆเอาไว้ใช้นะคะ ส่วนลูกที่เสียช้ำหรือว่านิ่มแบบนี้เราจะคัดทิ้งค่ะ เสร็จแล้วก็นำบ๊วยไปล้างน้ำล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดสัก 2-3 น้ำนะคะ หลังจากล้างบ๊วยเรียบร้อยแล้วก็นำมาผึ่งลมให้แห้งค่ะ จากนั้นเราจะนำไม้จิ้มฟันมาแคะขั้วของบ๊วยออกให้หมดนะคะ เราจะแคะออกทุกลูกเลยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราค่ะ เสร็จแล้วให้ใช้ส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มบ๊วยให้ทั่วๆเลย เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยซึมเข้าไปในผลบ๊วยเร่งการดูดซึมมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มดองบ๊วยกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่บ๊วยลงไปในขวดโหลก่อน1ชั้นนะคะ แล้วใส่น้ำตาลกรวดตามลงไป ใส่สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อัตราส่วนที่ตุ๊กตาใช้เนี่ยก็คือบ๊วย 500 กรัม น้ำตาลกรวด 150 กรัม และก็เหล้า 1.5 ลิตรค่ะ โดยอัตราส่วนนี้สามารถปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ากลัวว่าฝาจะไม่แน่น ก็ใช้พลาสติกวางลงไปก่อน แล้วค่อยปิดฝาทับอีกทีนึงนะคะ โหลนี้ตุ๊กตาจะดองไว้ 6 เดือนถึง 1 ปีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อีก 1 ปีมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ